พอไปตลาดมาไอ้ คนหลอนซ่อนเข้าเจ้าไหม
อืม
พอเห็นเข้าเจ้าสบายสบายลูกเต่าไปเมืองนอกเมืองหน้าได้เงินได้ทองรวยรวยไหม ลูกเขาจิได้คือเพิ่นบ่
จากเด้อนี่ก็แล้วแต่คน
จิได้ไปนอกไปหน้าน้ำเขาบ่
คันไปเมืองนอกมันต้องเก่งดีได้แก้วข่อยบอกไว้ก่อนคันลูกเขาบ่เก่งคือหยังเขาก็ว่าได้เด้ออย่างเช่นไปเมืองนอกสิมันก็ต้องได้ภาษาได้เว้าภาษาบ้านเขาได้ภาษาอังกฤษจังซี่
เออเนาะมันต้องบอกภาษาอังกฤษได้เนาะ
แม่นตัว
แต่ว่ามันก็บ่ยากเด้กูมือนี่
เออ
เอามันมีโทรศัพท์เด้ก็เรียนรู้จาก Google หรือ YouTube จังซี่
ติ
เพราะว่ามันง่ายเด้
อืม
คือจัง what จังซี่แปลว่าอีหยัง
จักแล้วมาถามข่อยเนี่ยเขาบ่จัก
เอาข้อยก็อธิบายสู่เจ้าฟังอยู่นี่เด้ what แปลว่าอีหยัง
เนี่ยคันนี้ว่าเขาบ่จัก
ปายสู่เจ้าฟังอยู่นี่ว่า what แปลว่าอีหยัง
เขาบ่จักไว้แก้วเขาบ่จักแหม
คนฮู้อยู่เจ้าบ่ฮู้จักฮู้อยู่ จำเอาไว้บาดนี้อย่ามาคืนใส่ของ
อาเตี้ยแม่จงสวัสดีค่ะ
เจปีเอาเงินมาส่งอาบ่
อา
ยายจงหลานค่อยนะผู้เจ้าผู้งาม ดวงส่งพังกันดี ดี
อา
เป็นจังไดล่ะเงินอาได้อยู่บ่ เขาจ่ายครบบ่
อา
คันสันน่ะค่อยสิซื้อหลาย
อุ้ยก็ฟังเขาเว้าก็แน่
ๆเว้ยเนาะ
เอออาเตี้ย ข่อยมีข่าวดีกับข่าวไล่มาเว้าสู่เจ้าฟัง
เอาข้าวดีก่อนก็ได้
ข่าวดีก็คือ เจ้าถึกเลข
รู้แล้ว
เออ
เอาข้าวไล่เฮ็ดบัด
ข่าวไล่ก็คือ รถซาเล้งมันอย่างหัว
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวอาจ่ายเอง
ส่วนที่สอมรถซาเล้งแล้วบ่ายโมงพอดีบ่ท่านซื้อเลขดอย
บ่ทันซื้อเล็ก
อืม
ว้าย โอ้ยสิเป็นลมตายตายตาย
บ่ลืมหยังนะนี่ ดอกไม้ ขัน นี่แล้วก็น้ำยาก็ได้แล้ว ไปเฮาอะเด้นี่ หยุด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 
หยุดเลยยายคลอง เจ้าสิไปใส
เอาสิไปวัด
ไปตลาดเม็ด
อีน้ำพญาเหี่ยวบุดสองอัน อ่างเอ้ยกูละหลง เอาอีหยังอีก
อหยังแน่นี่
มีทอดไข่มีกล้วย แล้วก็มีอันหนึ่งมัน แล้วก็นี่ข้าวปุ้น
อืม เจ้าคือหูว่าซุ่มข่อยมาก
แม่น พี่เป็นแนวแซ่บๆเว้ย คอยนะ
ขอจังใด
พ่อหมูข่อยอยากกินไหม
ก็สิไปวัดก็ยังว่าสิไปวัด
ให้หมูข่อยกินก่อนเนี่ย
เอา ซุ่มนี่แหม่
เป็นหยัง
ถ้าสูเอาไปสันเบิดแล้วผ้าสีอะไรที่แตกใสสันน่ะ
สร้างสันบ่แค่
แหลมทองเอ้ย
ไม่หยังน้อพี่ซารีเอ้ย
เจ้าผู้พักกะบำพักกะบำพักกะวอกเจ้าผู้กอกวอกบำลิงเท่าแค้นบักเข่ง
ไม่หยังพักกะวอกพักกะว่ำ
อีปลอบมึงพญา
พญาบ่นี่
อืม
โอ้ยพี่เอ้ยฟังเสียงเบาดังมาสั่งมามวนแต่เนาะสั่งมาหวนหวนกล้องดังเข่าใส่ห้วย
ใส่หู
ใส่หูย่านแต่พี่นั่นแล้วมาตีแถลงเบาเก่าหีแห่หมอยหล่นโอ้ย ไปอีกแล้ว
อะมองมองเงินมันคือบอกเก่า
มันบอกขั้น
คันมาคันกับเขาแม่มันเราไปอย่าง
เอ้ยย่านแต่พี่น่ะรามาตีแถลงเบาเอาละมาจากตอกพี่เอ้ยจากปถือคอยอปถือกล้องสิกินข้าต่างขิงห่วย
นั่น มันสีเสียวใส่มือ
บ่
โอ้ยอีนี่แม่แหลมทองเอ้ย
อ๋อ
ขั้นพี่ใดกับน้องพ่ออยากจูงแขนเข่าในเงื่อนป้อนไข่หน่วยบางเด้
โอ้ยดีแล้วพี่เอ้ยน้องจะได้กินไข่
อัดประตูข้างนั่นปิดประตูข้างนี่เอาขี่ไรท้าบางเด้แหลม
นี่แล้วมาที่ไปน้ำกันได้ตีมันที่นอนได้